สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาไปมูนะคะ พามูอย่างไรให้ปังสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีในช่วงเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2568 เดือนแรกของปีนะคะ บางคนถ้าเข้ามาดูยังอยู่ในช่วงเดือนธันวา ก็อาจที่จะมูส่งท้ายปีเก่าแล้วก็มูต้อนรับปีใหม่กันได้เลยนะคะ เรามาถึงชาวราศีพฤษภแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 14 พฤษภาถึง 14 มิถุนา มาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2568 นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ การพยากรณ์แบบจักรราศีโดยใช้แผ่นธรรมศิลป์ในการกำหนด ตำแหน่งต่างๆ และใช้ ศาสตร์ญี่ปุ่นนะคะ คือศาสตร์ไพ่โคโคโรโนะในการพยากรณ์ แล้วเราจะใช้ไพ่บัตรกรรมการในการบอกวิธีการมูอย่างไรให้ปังปังเกี่ยวกับเรื่องไหนบ้างนะคะ มีเรื่องอะไรที่กำลังจะปังในช่วงเดือนมกราคม ไพ่ บัตรกรรมการจะบอกคุณนะคะ ทีนี้เราจะมาบอกวิธีการมูตอนท้ายๆ เราจะมาดูกันก่อนนะคะว่าสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรก ได้ไพ่ใบที่ 31 ได้ราศีธนูและก็ราศีมังกร ราศีธนูธาตุไฟ ราศีมังกรธาตุดิน <coughs> ไฟกับดินจัดว่าดีนะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จึงเป็นไพ่ดี เป็นไพ่ดีเกี่ยวกับอะไรดีเกี่ยวกับเรื่องการงาน ดีเกี่ยวกับเรื่องความกระตือรือร้นต่างๆ ดีเกี่ยวกับเรื่องการพูดการจาการติดต่อสื่อสารเจรจาต่างๆ เนี่ย แล้วก็ดีเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงนะคะ ความมั่นคงทางด้านหน้าที่การงาน ความมั่นคงทางด้านฐานะความเป็นอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภคือคำพูด คำพูดของคุณเนี่ยจะส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ ก้าวหน้าก็ได้ มีคนเชื่อถือก็ได้ มีคนนับหน้าถือตาคุณก็ได้นะคะ แต่คำพูดของคุณก็อาจที่จะเป็นผลร้ายกับตัวคุณได้ เพราะฉะนั้นเราจะพูดให้ดีหรือเราจะพูดให้เสียขึ้นอยู่กับตัวเรา เวลาที่จะพูดอะไรควรไตร่ตรอง คิดให้หนักๆ คิดให้ มากๆ คิดเยอะๆ ก่อนพูดจะดีที่สุด เขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ไพ่ใบแรกคือไพ่ตัวตนของชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภนะ เพราะฉะนั้นความมั่นคงความโดดเด่นเนี่ย มาเป็นอันดับหนึ่งเลย แล้วทำอะไรเนี่ยตรงตามเป้าหมายได้ในช่วงเดือนมกราคม เพราะฉะนั้นงานค่อนข้างโดดเด่น มีภาวะของความเป็นผู้นำแต่ต้องระวังเรื่องคำพูดสักนิดหนึ่งนะคะอย่า เขาเรียกว่าอย่าใช้พระเดชมากกว่าพระคุณนะ ต้องใช้สองอย่างควบคู่กันไป อย่าเชื่อมั่นตัวเองจนกระทั่ง ไปข่มคนอื่น หรือใช้คำพูดคำจาเหยียดคนอื่นก็ไม่โอเคนะคะ ในที่นี้ก็บอกว่าผู้ที่เกิด ราศีพฤษภทำอะไรคนเดียวดีกว่าทำเป็นหมู่คณะ หรือดีกว่าไปลงทุนร่วมหุ้นกับผู้อื่นนะ การตัดสินใจคนเดียวทำอะไรคนเดียวจะประสบความสำเร็จได้เยอะกว่าได้เยอะและได้ดีกว่าคนที่จำเป็นต้องทำเป็นหมู่คณะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในที่นี้เขาบอกว่า ถ้าราศีพฤษภคนที่ทำธุรกิจหรือทำงานที่ เกี่ยวกับการที่เรียกว่าตัดสินใจเองคนเดียวนะคะมี คิดคนเดียวตัดสินใจคนเดียว งานคุณประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่คุณต้องการ แต่ถ้าเกิดว่า ต้องทำมีหุ้นส่วนไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ทีนี้สำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะคะเขาบอกว่าถ้าคุณทำอะไรที่ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะทำอะไรที่มีหุ้นส่วน หรือทำอะไรที่ต้องทำเป็นกลุ่ม ให้ระวังเรื่องคำพูดคำจาเรานะคะ จริงๆแล้วถามว่าเรื่องงานดีไหมมันดีมันโดดเด่นมันมีความมั่นคงแหละแต่ถ้าการตัดสินใจคนเดียวจะดีกว่าเท่านั้นเองนะ ทีนี้มาดูไพ่ใบต่อมาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะตำแหน่งกระดุมพระการเงินรายได้ผลประโยชน์ต่างๆ ได้ไพ่04นะคะ ได้ราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลเป็นธาตุลมทั้งคู่นะคะทั้งมิถุนและทั้งตุลไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดี เป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องการงานเขาบอกว่างานน่ะ ที่เกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดคำจาต่างๆ หรืองานที่มีเกณฑ์ของการเดินทางออกไปพบปะเจอลูกค้า จะส่งผลทำให้คุณ มีรายได้ที่ดีนะคะ รายได้ค่อนข้างที่จะโดดเด่น แต่ถ้าถามถึงว่าเก็บเงินอยู่ไหมในช่วงของเดือนมกราคมเก็บเงินยังไม่อยู่นะสำหรับชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ของการเดินทางนะคะ อาจจะหมดไปกับการเดินทาง อาจจะหมดไปกับการช่วยเหลือนะช่วยเหลือคนในครอบครัวช่วยเหลือคนที่คุณรัก หรืออาจจะหมดบางคนก็อาจจะหมดไปกับการอะไรอ่ะ <coughs> หมดไปกับการเฮฮาปาร์ตี้นะมันเป็นช่วงที่ยังปีใหม่ บางคนก็ฉลองกันยังเดือนแรกของปีอยู่อ่ะ บางคนไม่ได้หมายถึงทุกคนนะ ไม่ได้หมายถึงราศีพฤษภทุกคน เพราะราศีพฤษภเนี่ยบางคนจะค่อนข้างขี้เหนียว นะคะ ด้วยราศีพฤษภเนี่ยจะมีนิสัย ขยันประหยัดซื่อสัตย์อดทน แต่ทีเนี้ย บางคนก็อาจที่จะเราต้องดูว่าเขามีลัคนาอะไร เขามี วันเกิดอะไร ปีเกิดอะไร บางคนก็เลยอาจที่จะกลายเป็นว่า ชอบแต่งตัว รักสวยรักงาม หรือบางคนก็กินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แต่เงินไม่ขาดมือ การเงินดีแต่เก็บเงินไม่อยู่ เท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับตัวคุณ ทีนี้ไพ่ใบต่อมานะคะตำแหน่งสหัชชะ สหัชชะได้ไพ่ใบที่77ได้ราศีกรกฎและก็ราศีพิจิก ราศีกรกฎธาตุน้ำราศีพิจิกก็ธาตุน้ำ ไพ่ใบนี้ถ้าถามถึงว่าสหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้องเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งหุ้นส่วนนะคะใครที่ทำอะไรที่ต้องมีหุ้นส่วนก็จัดว่าดีอยู่นะคะเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาบ้างหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างแต่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีในช่วงของ เขาบอกว่าในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ย เป็นช่วงที่ดีสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภ ไม่ว่าจะมีเกณฑ์ของการออกไปติดต่อพบปะเจอลูกค้าหรือทำลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูงที่เราสนิทด้วยหรือลงทุนร่วมหุ้นกับพี่น้องก็เรียกว่าพี่น้องต้องน้องคนที่ถัดจากเราลงไปนะถ้าไม่มีพี่น้องคนที่ถัดจากเราลงไปก็โอเคไม่เป็นไรเรียกว่าพี่น้องเพื่อนฝูงไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับเราในช่วงเดือนมกราคมนะคะอาจจะยังมีโบนัสอยู่ยังมีเงินอยู่นะคะในช่วงจังหวะเดือนมกราคมจึงจัดว่ายังดีอยู่สำหรับเพื่อนฝูงพี่น้องแต่การเดินทางที่จะไปติดต่อธุรกิจติดต่อด้านการงานต่างๆ จะประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จนะคะอาจที่จะ ได้รับข่าวดีนะคะเพียงแต่ว่าเราจะต้องรู้จักพูดรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักทำตัวที่คล้อยตามนะคะแล้วก็ต้องเตรียม เขาเรียกว่าอะไรนะ เตรียมความพร้อมในการที่เรา จะทำงานจะไป present ต่างๆแต่ถ้าถามถึงว่ายวดยานพาหนะที่เราใช้ขับไปมันจะมีปัญหาตามทางไหมไม่มีนะคะไม่มีปัญหาตามทางเพียงแต่ว่าถ้าใครใช้รถกลางเก่ากลางใหม่ให้คุณดูแลเกี่ยวกับเรื่องหม้อน้ำสักหน่อยก่อนออกเดินทางนะคะมันก็จะทำให้เราไม่มีปัญหาในการเดินทางเกิดขึ้นแต่ถ้าเป็นรถใหม่ก็ไม่มีปัญหาใดๆแต่ถ้าเป็นรถกลางเก่ากลางใหม่บางทีหม้อน้ำมันอาจจะแห้งง่ายดูน้ำมันเครื่องด้วยยิ่งดีนะคะเขาบอกว่าถ้าใครไปติดต่องานก็จะติดต่องานได้ง่ายพูดได้ง่ายนะคะจากตอนที่เคยมีปัญหาหรืออาจจะมีปัญหาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะปีพุทธศักราช 2567 พอข้ามมาปี 68 ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนพูดได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะมันอาจจะเป็นงานที่ค้างมาจากปีที่แล้วแล้วมาปีนี้พูดได้ง่ายกว่าเดิมติดต่อพูดคุยได้ง่ายกว่าเดิมนะคะตำแหน่งต่อมา พันธุได้ไพ่ใบที่18ได้ราศีพิจิกได้แล้วก็ราศีตุล <coughs> พิจิกธาตุน้ำตุลธาตุลม <coughs> ไพ่ใบนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเกี่ยวกับพันธุนะคะพันธุความสัมพันธ์ในครอบครัวมันเหมือนเป็น เหมือนมีหนี้เวรกรรมเก่ากัน หรือไม่ก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกันนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคมมันไม่ได้หมายถึงว่าเป็นมาทั้งชีวิต ความสัมพันธ์ในครอบครัวอย่างเช่น พ่อแม่ พี่น้อง คนรัก ลูกหลาน บริวาร อาจจะมีเกณฑ์ของการนะคะ บางทีเหมือนคนในครอบครัวคือเจ้ากรรมนายเวรของคุณ มันจะต้องมีเรื่องที่จะต้องช่วยเหลือ มันจะต้องมีเรื่องที่จะต้องหมดไปกับการจับจ่ายใช้สอย หรือบางคนน่ะคนในครอบครัวเจ็บป่วย แล้วเราต้องเป็นคนรับผิดชอบ หรือบางคนนะคะ บางคนราศีพฤษภแก้เคล็ดด้วยการเดินทางไปต่างประเทศกับคนในครอบครัวนะคะ หรือมีแผนเดินทางไปต่างประเทศกับคนในครอบครัว อันเนี้ยมันก็จะแก้เคล็ดไปได้นะคะ แต่ทีนี้ถ้ามาดูว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาคารที่อยู่อาศัยของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆคุ้มครองอยู่ไหมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นน้ำเพราะฉะนั้นคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพญานาค แต่เขาบอกว่า ผู้ที่เกิดราศีพฤษภ มาดามแนะนำให้ไหว้พระราหูด้วยนะคะ พอเริ่มต้นปีอ่ะต้นปีของปีพุทธศักราช 2568 คืนพุธแรกอ่ะพุธแรกของสัปดาห์ แล้วก็คืนวันพุธให้คุณเตรียมของดำ8อย่าง8อย่าง เทียนดำ8เล่มธูปดำ8ดอกไหว้พระราหูนะคะ เพื่อขอพรจากท่าน ให้อะไรที่มันกำลังมืดมนอะไรที่มันกำลังขุ่นมัวอยู่ในใจ หรืออะไรที่มันทำให้เราอ่ะ มีอุปสรรคใดๆก็ตามขอให้เราเจอทางสว่าง ขอให้เราเจอโอกาสดีๆนะคะไหว้ราหูเสริมไปสักนิดหนึ่งจะยิ่งส่งผลดีให้กับผู้ที่เกิดราศีพฤษภมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะไม่งั้นนะมันก็จะทำให้มีอุปสรรคติดขัด อย่างเช่นบางทีเราจะทำอะไร หรือกำลังจะก้าวหน้าจะทำอะไรจะลงทุนอะไรสักอย่างเอ้า มีคนในบ้านเจ็บป่วย ต้องเอาเงินไปใช้ หรือบางทีอาจที่จะ อยากจะทำอะไรสักอย่างอ้าวมีคนในบ้านเจ็บป่วยต้องคอยช่วยดูแล มันก็เหมือนเรามีอุปสรรคติดขัดทำอะไรได้ไม่สะดวกนะคะ อ่ะไพ่ใบต่อมา ปุตตะนะคะ ปุตตะคือโครงการใหม่ๆ หรือโอกาสใหม่ๆ ที่จะได้เข้ามาได้ไพ่ใบที่79ได้ราศีมิถุนนะคะ แล้วก็ราศีกรกฎ ราศีมิถุน ธาตุลม ราศีกรกฎธาตุน้ำไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆนะคะ เป็นไพ่กลางๆเกี่ยวกับโครงการหรือโอกาสใหม่ๆ ที่จะได้รับในช่วงเดือนมกราคมสำหรับผู้ที่เกิด ราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ลัคนาพฤษภเขาบอกว่า ถ้าใครที่ทำมีโครงการใหม่ๆ ก็อาจจะประสบความสำเร็จช้านิดนึง แต่มันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ คุณอาจจะต้องทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันควบคู่กันไป เป็นช่วงจังหวะที่มีความโลเลอยู่ในใจนะ จะทำอะไรดีหรือไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณทำไปแล้วบางทีมันอาจจะช้ามันอาจที่จะไม่ได้ดั่งใจมันอาจที่จะประสบความสำเร็จไม่ตรงอย่างที่เราคิดเราอยากจะเร็วอยากให้มันเร็วๆอยากให้มันไวๆอยากให้ประสบความสำเร็จทำปุ๊บมันจะต้องปังปั๊บอย่างเงี้ย มันไม่ได้มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า ท้อแท้หมดกำลังใจหรือบางคนก็อ่อนไหวง่ายมันก็เลยทำให้ ไม่เอาดีกว่าเกิดความโลเลไม่เอาดีกว่าไม่ทำดีกว่าแล้วก็ไปเริ่มต้นอย่างอื่นคุณเริ่มต้นใหม่อยู่เรื่อยๆมันก็นับหนึ่งใหม่อยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นน่ะมันต้องใช้ความอดทนสักนิดนึงขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำในตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงเรื่อง ความรักนะคะ ความรักสำหรับคนโสดเขาบอกว่าจะพบรักกับชาวต่างชาติหรือบางคนอาจจะรักเก่ายูเทิร์นกลับมานะคะ ส่วนเมื่อกี้นี้ถ้าโครงการใหม่ๆที่มาดามว่านะ ต้องบอกก่อนว่าสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภบางคนก็มีเกณฑ์ของการที่ว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้จะได้รับโอกาสใหม่ๆหรือจะได้รับโอกาสดีๆเกี่ยวจากการทำงานนะคะโดยการที่ได้เดินทางไปต่างประเทศก็มีสำหรับบางคนมีเกณฑ์ของการได้เดินทางไปต่างประเทศได้เดินทางไปใน สถานที่ไกลๆ นะคะแล้วก็เป็นจังหวะที่เรียกว่าไม่ได้แบบ มันไม่ได้เป็นอะไรที่เหมือนติดต่อมานานแล้วหรือพูดคุยมานานได้แบบปุบปับกระทันหันนะคะต้องบอกแบบนี้ตำแหน่งต่อมาอริอุปสรรคติดขัดในการทำงานได้ไพ่ใบที่38ได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกรกฎพฤษภธาตุดินกรกฎธาตุน้ำ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่ามีอุปสรรคติดขัดแน่นอน อุปสรรคติดขัดในที่นี้เขาบอกว่า มาจากความเจ้าอารมณ์ใจร้อนบุ่มบามของตัวเราเพราะฉะนั้นน่ะเขาบอกว่าอุปสรรคติดขัดใดๆถ้ามันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกก่อนได้ธาตุดินและธาตุน้ำมันเป็นไพ่กลางๆไม่ใช่ไพ่เสียทีเดียวอุปสรรคติดขัดมันจะมีขึ้นแน่นอนถ้าคุณใจร้อนคุณวู่วามคุณทำอะไรไม่ไต่ตองให้รอบคอบถ้าทำอะไรแล้วเนี่ย หนักแน่นหยวนหยวนยอมยอมบ้างอันไหนที่เราหยวนเรายอมแล้วเราไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากมายไม่ได้ทำอะไรให้เราเดือดร้อนมากมายเราหยวนเรายอมไปเพื่อที่มันจะได้ทำให้ไม่มีใครมาขัดแย้งกับเราไม่มีใครมาเป็นอุปสรรคกับเรา ก็เท่ากับเขาเราไม่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับใครใครก็ไม่เป็นศัตรูกับเรานะคะอันไหนที่เราคิดว่าเอ๊ะมันเกินไปเราก็ต้องพูดให้เหตุผลว่าต้องถามหาเหตุผลแล้วก็ต้องพูดให้เหตุผลด้วยมันถึงจะทำให้อุปสรรคติดขัดต่างๆมันไม่เกิดขึ้นมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราเป็นคนใจร้อนวู่วามมากเกินไปหรือเปล่านะคะไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ใบที่70ในตำแหน่งปัตตนินะคะปัตตนิความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วได้ไพ่ใบที่70ได้ราศีกันแล้วก็ราศีมังกร กันธาตุดิน มังกรก็ธาตุดินไพ่ใบนี้จึงจัดว่าเป็นไพ่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภใครที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวราศีพฤษภคุณ คู่ครองของคุณอาจจะอยู่ด้วยกันมาแบบยาวนานแล้วเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะเป็นช่วงจังหวะที่อาจจะเป็นการที่เรียกว่า ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันคิดช่วยกันเก็บ ช่วยกันสร้างฐานะให้เกิดความมั่นคงเขาบอกว่าเริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีจัดว่าดีเลยทีเดียวสำหรับคนมีคู่จะทำให้ทั้งตัวคุณและคู่ครองของคุณเนี่ยโฟกัสเรื่องความมั่นคง ฐานะความเป็นอยู่ของครอบครัวนะคะแล้วถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะทำได้เพราะว่า ไม่ว่าจะตัวคุณหรือไม่ว่าจะคู่ครองของคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอยู่นะคะเป็นการศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอาจจะทำงานหรืออาจที่ จะยุ่งกับงานไม่ค่อยมีเวลาให้กับกันเท่าไหร่นักนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาที่จะมาแบบว่าสวีทหวานแหววกันอาจจะไม่มีอาจจะมีเวลาที่จะทำแต่งานปรึกษากันแต่เรื่องงานซะมากกว่าในตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงเรื่องเจ้านายเขาบอกว่าเจ้านายเนี่ยเขามองว่าเราเป็นคนเก่งมีความมุมานะอดทนขยันนะคะซื่อสัตย์อดทนหมั่นศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมในสิ่งต่างๆที่คุณทำเพื่อเอามาพัฒนาในการทำงานเจ้านายจึงรักมีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าเจ้านายอาจจะช่วยเหลือส่งเสริมผลักดันคุณให้ไปได้ไกลกว่านี้นะคะส่วนศัตรู เปิดเผยมีไหมศัตรูเปิดเผยมีแต่ทำอะไรคุณไม่ได้เพราะคุณมี backup ที่ดีนะคะดังนั้นศัตรูเปิดเผยเมื่อทำอะไรเราไม่ได้เขาก็ต้องตามน้ำไปก่อน ตำแหน่งต่อมา มรณะการพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาได้ไพ่ใบที่41ได้ราศีพิจิกนะคะแล้วก็ราศีเมษ พิจิกน้ำเมษไฟ น้ำกับไฟในที่นี้เขาบอกว่า พิจิกอ๋อใช่พิจิกน้ำราศีเมษละเป็นธาตุไฟไพ่ใบนี้จึงเป็นไพ่กลางๆนะไม่ได้เป็นไพ่แย่จนทีเดียวเพราะฉะนั้นน่ะถ้ามาถามถึงเรื่องสุขภาพวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานถือว่าสุขภาพแข็งแรงดี ส่วนใครที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะอายุ40ถ้าผู้หญิงนะ40อัพมันเริ่มเป็นวัยทองมันก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง โรคผู้ใหญ่ก็จะเริ่มมาเยี่ยมเยียนใครที่มีกรรมพันธุ์ของการเป็นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจไปตรวจสุขภาพซะแล้วให้ระมัดระวังสำหรับบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับโรคมะเร็งได้ด้วยดังนั้นน่ะ พยายามอย่าเครียดพยายามอย่าทำงานที่แบบว่าหักโหมจนเกินความเป็นจริงนะอย่าหักโหมเกินไปทำงานหามรุ่งหามค่ำอดหลับอดนอนมันจะส่งผลทำให้คุณน่ะเป็นโรคเหล่านี้ได้บางคนก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับอัลไซเมอร์ได้นะ ความจำเริ่มเลอะเลือนหรือบางคนก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง พาร์กินสันนะคะมือสั่นๆแบบนั้นน่ะนะคะส่วนผู้ชายไม่ใช่ส่วน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ถ้าอายุ40 up 50 up แล้วควรตรวจสุขภาพปีละ2ครั้ง เป็นดีที่สุดถ้าคุณไม่ค่อยหมั่นตรวจสุขภาพเนี่ยบางครั้งเนี่ยกว่าเราจะรู้อีกทีมันสายเกินไปก็มีนะรอจนแบบอาการมันแย่แล้วค่อยตรวจอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคแต่ถ้าเราตรวจ ปีละ2ครั้งหรือบางคนบอกไม่เอาปีละ2ครั้งไม่อยากให้หมอมาเจาะเลือดเราเรื่อยๆตรวจปีละครั้งก็ยังดีปีเนี้ยมาดามเจอไปนะเนี่ยก่อนจะสิ้นปี67เนี่ยเจอเจาะเลือดตรวจสุขภาพไป 4-5 รอบเพราะเราเข้าโรงพยาบาลไงแต่ปีหน้ามั่นใจแล้วจะไม่มีอะไรเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วนะคะมั่นใจในสุขภาพตัวเองนะอ่ะทีนี้มาดูตำแหน่งต่อมา สุภะ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีได้ไพ่ใบที่63ได้ราศีตุลแล้วก็ราศีกันตุลธาตุลมกันธาตุดิน ไพ่ใบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเรื่องเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมี ไม่ใช่ว่าไม่ดีทีเดียวมันเป็นไพ่กลางๆเป็นไพ่กลางๆในที่นี้เขาบอกว่า คุณมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงก็ได้ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้คุณมีโอกาสที่เจ้านายจะให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณก็ได้ แต่ อีกทีหนึ่งคุณอาจที่จะไม่ได้รับสิ่งเหล่านั้นเลยก็ได้ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังเพราะอะไร คุณเป็นคนที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนคุณเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายก็จริงแต่สิ่งหนึ่งที่คุณอ่ะจะเผลอไผลคือคำพูดคำจาของตัวคุณคุณจะพูดจาตรงเกินไปขวานผ่าซากมากเกินไปมันจะส่งผลเสียให้กับตัวคุณบางครั้งจะนึกว่าอ้าวก็ทำไมก็เราเป็นคนตรงอ่ะก็พูดแบบนี้พูดตรงๆไม่อ้อมค้อมบางคนบอกฉันพูดตรงๆฉันไม่ตอแหลไงแต่บางครั้งตอแหลบ้างจะดีกว่า การตอแหลไม่ใช่ตอแหลที่แบบว่าโอ้โหประจบเลียใครแบบนั้นไม่ใช่มันต้องแต่งเติมปรุงแต่งไปบ้างอย่าตรงอย่าขวานผ่าซากมากเกินไปมันจะส่งผลเสียให้กับตัวเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าอยากที่จะมีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนแล้วเขาไม่เดือดร้อนเราก็ต้อง อย่าเป็นคนขวานผ่าซากมากนักนะคะตำแหน่งต่อมากรรมะการงานได้ไพ่ไปที่54 54ได้ราศีกรกฎแล้วก็ราศีมิถุนกรกฎธาตุน้ำราศีมิถุนธาตุลมไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีอยู่นะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะการงานที่อาจจะมีคนให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนผู้ที่เกิดราศีพฤษภได้นะคะเป็นการที่ได้รับการความรักความเมตตาได้รับการช่วยเหลือแบบโดยเสน่หาจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะเราอาจที่จะอย่าลืมนะว่าราศีพฤษภพูดให้ตัวเองได้ดีก็ได้พูดให้ตัวเองเสียก็ได้การทำงานที่คุณอาจจะใช้คำพูดคำจาที่ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมรักใคร่เมตตาคุณหรือลูกค้าชื่นชมคุณสนใจคุณเป็น FC คุณเป็นแฟนคลับคุณนะคะเรียกว่าไม่ว่าคุณจะ ทำธุรกิจด้านใดก็ไม่ทิ้งไม่หนีหายไปไหนได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นจัดว่าค่อนข้างดีอยู่เกี่ยวกับเรื่องการงานสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภตำแหน่งต่อมาลาภะโชคลาภได้ไพ่ใบที่53ได้ราศีกรกฎแล้วก็ราศีกันนะคะกรกฎน้ำกันธาตุดิน โชคลาภไม่มี ต้องบอกก่อนเลยว่าผู้ที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภในช่วงเดือนมกราคมต้นปีไม่ต้องไปคิดเสี่ยงโชคโชคลาภไม่มีนะคะโชคลาภที่เกี่ยวกับลาภลอยไม่มีเลย มันต้องเหนื่อยต้องใช้เหงื่อต้องเขาเรียกว่าต้องแลกด้วยเหงื่อมันถึงจะได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปหวังเกี่ยวกับเรื่องลาภลอยลาภลอยไม่มีนะหรือว่าจะไปหวังว่าโอ๊ยเดี๋ยวจะได้มรดกไหมใครที่มีเกณฑ์ว่าจะได้มรดกในช่วงเดือนมกราคมยังไม่ได้นะคะ ตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งวินาศวินาศได้ไพ่ใบที่80ได้ราศีธนูและราศีตุลราศีธนูธาตุไฟราศีตุล ธาตุ ลมนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆนะ เป็นไพ่กลางๆเพราะฉะนั้นตำแหน่งวินาศ คุณมีศัตรูลับๆไหมคุณอาจจะมีศัตรูลับๆก็ได้หรืออาจจะไม่มีก็ได้ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ ในนี้ก็เตือนอีกอย่าพูดอะไรที่มันขวานผ่าซากอย่าพูดอะไรที่มันตรงมันแรงเกินไปอย่าพูดจาหรือทำท่าทางนักเลงนะคะทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วทุกอย่างของคุณจะบรรลุเป้าหมายตรงตามเป้าหมาย ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องคดีความใครที่มีคดีความอยู่มีโอกาสชนะคดีไหมเขาบอกว่า โอกาสชนะคดีได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่กับการที่เรียกว่าคุณต้องดูทนายของคุณดีๆว่ากินสองฝ่ายหรือเปล่าให้สังเกตดูดีๆโอกาสแพ้ก็มีโอกาสชนะก็มีเพราะว่าทนายของคุณมันมีโอกาสที่จะกินสองฝ่ายสำหรับใครที่มีคดีความอยู่ส่วนคนที่ไม่มีคดีความระมัดระวังคำพูดคำจาของตัวคุณมันจะส่งผลทำให้คุณถูกฟ้อง ฟ้องข้อหาอะไร ฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทได้นะคะเพราะฉะนั้นคำพูดคำจาต้องระมัดระวังนะสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภจะส่งผลทำให้คุณมีคดีความเกิดขึ้นได้ความทุกข์ใจจะมาจากคำพูดของตัวเรานะคะถ้าคำพูดคำจาของเราระมัดระวังไม่ไป พูดถึงบุคคลที่สามไม่ไปเหน็บแนมใครหรือไม่ไปปกป้องลูกน้องบริวาร หรือคนที่เรารักมากเกินไปอย่าปกป้องพวกพ้องมากเกินไปพวกพ้องลูกน้องบริวารจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ตัวคุณได้นะคะ อ่ะเรามาดูว่าเคล็ดลับเสริมดวงสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภควรทำอะไรบ้างนะคะแคปหน้าจอไว้นะเผื่อว่าจำไม่ได้ ใบแรกเขาบอกว่า ให้อาหารปลาในวันพฤหัสบดีในช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีนะคะให้ไปให้อาหารปลามันจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไรเสริมเกี่ยวกับเรื่อง ความคิดความสุขุมรอบคอบนะคะแล้วก็เสริมเกี่ยวกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาเสริมเกี่ยวกับเรื่องสติปัญญาความรู้ต่างๆนะคะไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าเอ้าวันพฤหัสบดีอีกนะเขาบอกว่าเปิดฟังพระเทศนะคะเปิดฟังพระเทศในช่วง 14 นาฬิกา 30 นาทีถึง 14 นาฬิกา 50 นาทีคือฟังสักแค่ช่วงระยะเวลาสัก 20 นาทีก็ยังดีนะคะฟังพระเทศอะไรก็ได้เพื่ออะไรเพื่อให้เราอะเป็นคนที่ จะมีสตินะคะมีสติมากขึ้น นิ่งมากขึ้นให้ฟังในวันพฤหัสบดีนะหลังจากเราไปให้อาหารปลาเสร็จนั่งพักผ่อนสักพักสัก 4:30 ฟังจนถึง 4:50 นะคะฟังพระเทศมันจะทำให้เรามีสติปัญญามากยิ่งขึ้น ในช่วงเวลา ในวันพฤหัสบดีนะคะ ฟังทุกวันพฤหัสบดีได้ยิ่งดี ใบต่อมาเขาบอกว่าให้สวดพระคาถา ประจำวันพุธ ในวันพุธ17จบนะคะพระคาถาประจำวันพุธวันพุธเสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไรเสริมเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจาให้มีเสน่ห์ให้มีหลักการในการพูดนะคะ ในที่นี้อย่างเนี้ยไพ่โคโคโรโนะก็เตือนหลายทีสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะคะให้ระวังเรื่องคำพูดคำจาพอมาไพ่ บัตรกรรมการที่เราจะมูอย่างไรให้ตัวเราปังก็ให้สวดพระคาถา ประจำวันพุธในวันพุธ17จบในช่วงเวลา 17 นาฬิกา ถึง 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะสวดช่วงเวลาไหนก็ได้แต่ถ้าจะให้ดีสวดช่วง 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 7 นาทีหรือไม่ก็ 17 นาฬิกา 20 นาทีถึง 17 นาฬิกา 22 นาทีหรืออาจจะเป็น 17 นาฬิกา 40 นาที ถึง 17 นาฬิกา 52 นาทีสวดช่วงเวลาไหนก็ได้ มันจะทำให้คุณ เฮงปังในเรื่องคำพูดคำจามากยิ่งขึ้น พูดอะไรไปคนเชื่อถือ พูดอะไรไปดูน่าฟัง พูดอะไรไปดูเป็นผู้ใหญ่ ดูมีเหตุผล ดูมีหลักการนะคะ เพราะฉะนั้น ฟังพระเทศน์ด้วย ปล่อยปลาด้วย ให้อาหารปลาด้วย มันก็จะทำให้เสริมเรื่องผู้ใหญ่ เสริมเรื่องความสติปัญญาความรู้ เสริมเรื่อง ความ เขาเรียกว่าอะไรนะ เสริมให้เราเป็นคนที่ มีความสุขุมรอบคอบมากยิ่งขึ้นในการที่จะพูดจาต่างๆนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ไปมูซะ ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะ มาดามแนะนำให้ไปมูเพื่อที่จะได้เสริมเกี่ยวกับ ด้านต่างๆในตัวคุณเพื่อให้มันดีมากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่เข้ามาแล้วสนใจอยากจะเรียนไพ่โคโคโลโนะหรือสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ